เทศบาลตำบลวิชิต จัดโครงการส่งเสริมความรู้ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำปีงบประมาณ 2568 เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2568 เวลา 9:30 น.เทศบาลตำบลวิชิต ได้มีการจัดโครงการส่งเสริมความรู้ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แก่ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลวิชิต ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ชุมชนบ้านบ่อแร่ โดยจะเน้นการสาธิตและฝึกปฏิบัติในหัวข้อต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันอัคคีภัย และการช่วยชีวิตฉุกเฉิน การอบรมในครั้งนี้ประกอบด้วยการฝึกดับเพลิงใน 3 ประเภทหลักได้แก่ 1. การฝึกดับเพลิงประเภท A โดยใช้เครื่องดับเพลิงแบบเคลื่อนย้ายได้ที่ใช้น้ำสะสมแรงดัน หรือสารดับเพลิงที่สามารถดับเพลิงประเภท A 2. การฝึกดับเพลิงประเภท B โดยใช้เครื่องดับเพลิงแบบเคลื่อนย้ายได้ที่ใช้สารดับเพลิงชนิดคาร์บอนไดออกไซด์ โฟมผงเคมีแห้ง หรือสารดับเพลิงที่สามารถดับเพลิงประเภท B ได้ 3. การฝึกดับเพลิงประเภท C โดยใช้เครื่องดับเพลิงแบบเคลื่อนย้ายได้ที่ใช้สารดับเพลิงชนิดคาร์บอนไดออกไซด์ ผงเคมีแห้ง หรือสารดับเพลิงที่สามารถดับเพลิงประเภท C ได้ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมความรู้ในเรื่องการช่วยเหลือผู้ที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปติดคอ การปั๊มหัวใจ รวมไปถึงการฝึกใช้เครื่อง AED หรือเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ เพื่อช่วยชีวิตผู้ประสบเหตุฉุกเฉิน โครงการในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก และถือเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างความรู้เบื้องต้นให้กับคนในชุมชนในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของชุมชน พร้อมทั้งส่งเสริมความปลอดภัยให้กับประชาชนในเขตเทศบาลตำบลวิชิต